ระบูตอนสุดท้ายแล้ว
มาผ่ามาเอาของก่อน
ตอนที่5ตอนสุดท้าย
ต่อไปไปฆ่าร่อนโกเลมกัน ตัวเชื่ออะไรแม่งยิงมาอีกวืดจึ๊บ
อุ้ยไอ้รุ่นน้องว่ะ
กูย่อกูย่อ
ไอ้รุ่นน้องมันไส้ไอ้รุ่นน้องว่ะมันไส้
กูเสียวกูเสียวกูฆ่าเพื่อนมึงไปยี่
มันไส้ มาดิมาดิ
กว่าคุณไหมนะ
มาดิโดนสิ
มึงอย่าคิดว่ามึงมาแหย่มกับกูได้มึงต้องดูมือเก่งก่อน
แน่ เอ๊ะเผลอไม่ได้นะบู พวกยิงธนูนี่มาเยอะ
เมื่อวันยังไม่หมดอีกเหรอ
มาที่หมู่บ้านด้วย อ้าวไอ้ยิงธนูอีกคนนึงกูจะรีบหนีไปไหน
ไหน นักธนูอยู่คนหนึ่งอ่ะ
ใช่
เข้าผาไง
ฟันเลยบู มันต้องไปรอช้า
ไหนอยู่ไหนไม่มี
ถ้าไม่มีแล้วก็ไปต่อบู
หมาผาจะฆ่ามันตัวเล็กก่อน เห็นว่ามีสองตัวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนวะ
หายไปไหนนะบู part ที่5แล้วตั้งใจด้วยบู
รู้สึกเหมือนไม่มีคนยิงนะ เพื่อตาผาไปยิง
ตาฝาดไปหน่อยไหม
เสียงฝัด เสียง หูฝัดเองหรือเปล่า
ก็ ตาฝาดไปหน่อยไหม วัวหรือจะกลับก็เป็นในบ้าน
มันจะกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกรอบเดียว เอ๋ iron golem ก็อยู่ห่างกันนิดนึงนี่ ก็ผ่าไปฆ่า
สวนนะบู
iron golem ตัวนู้นดีกว่า บิตเบิล หาเห็น iron มาคิดว่า iron golem มีเยอะไหม บิตเบิลบิตเบิลบิตเบิล กินฮิวก่อน
คลิปยาวแล้วนะบู